คาถาบูชาปลัดขิกหลวงพ่อยิด วัดหนองจอก คาถาบูชาปลัดขิกหลวงพ่อยิด วัดหนองจอก สำหรับท่านที่มีปลัดขิกของหลวงพ่อยิดก่อนพกติดตัวให้ใช้คาถาปลุกปลัดขิก ซึ่งเชื่อกันว่าเด่นด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ค้าขายดี เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่โด่งดังของท่าน คาถาบูชาปลัดขิกหลวงพ่อยิด ตั้งนะโม3 จบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเฮนะฮา ปะสกที่มา สีกาที่นั่ง หัวเราะให้ดัง อุขิกตะขัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายทัก คนรักทั้งเมือง พาณิชพาไป ค้าขาย3 เดือน ได้เลื่อนเป็นเศรษฐี อุขิกตะขัก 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 นะเฮนะฮา ปะสกที่มา สีกาที่นั่ง หัวเราะให้ดัง อุขิกตะขัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายทัก คนรักทั้งเมือง พาณิชพาไป ค้าขาย3 เดือน ได้เลื่อนเป็นเศรษฐี อุขิกตะขัก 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 นะเฮนะฮา ปะสกที่มา สีกาที่นั่ง หัวเราะให้ดัง อุขิกตะขัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายทัก คนรักทั้งเมือง พาณิชพาไป ค้าขาย3 เดือน ได้เลื่อนเป็นเศรษฐี อุขิกตะขัก อุขิกตะขัก อุขิกตะขัก